เด็กบ้านๆมีใช่ไหมครับ
จานเปิดอะไรเนี่ย
จานเปิดอะไรเนี่ย
จานเปิดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
จานเปิดอะไร
โอเคเฉย
เฉย
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะนี่คือเสียงอะไร
ลมตีไป เออหายไปแล้วพัดลมออกไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน
ท่องโลกจาน
วันนี้คือ
โลกจาน
นี่ครับคอมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครูเขาไม่น่าจะสอน
เราเรียนคอมกัน
ไม่น่า
<laughs> วิชาท่องโลก
<laughs>
วันนี้มีใครหยุดมั้งไอ้นิว
เออทักหานิวทักหานิว
เออทักหานิว
นิวจ้า ไม่ใช่เฟซแล้ววะ
ปิโป้ปิโป้ส่วนใหญ่มันใช้ปิโป้
ปิโป้ปิโป้ ไอ้ปิโป้
ถามมันอะเรียนไหมวิชาท่องโลก
ถามมันละเรียนไหม
เราก็ส่งไฟล์นี่ไปให้เราก็ส่งไอ้นี่ไปให้มัน
วิชาที่ สนุกที่สุดเออส่งลิงก์
ส่ง
ลิงก์มีฟเนี่ยไป
ไป
มันจะไม่มามันอาจจะไม่อ่าน
ฮัลโหลเฉย
ฮัลโหลเฉย
ย้ายบ้านไงอยากย้ายบ้านไง
ย้ายบ้านไง
ไอ้นิวเตรียมเข้าแล้วนิวเตรียมเข้าแล้ว
ได้ได้ได้
ได้ได้
จ้า มันจุดจุดจุดด้วยนะ
จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลย
มันงงอยู่ไหมครับว่าอะไร
เอ้ย มันต้องมาแล้วล่ะ
มาแล้วล่ะ
ติดตามช่องผมด้วยครับจาน
ตามช่องผมเลยครับอาจารย์
ไม่ติดไม่ติด
ทำไมอาจารย์
ไม่อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวปัด คอม
วิชาอะไร
ว่าเข้า เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยมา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 
มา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 
มาเฉยมาเฉย
มาเฉย
ฮัลโหลคุณอากร
มาเฉย สวัสดีครับคุณากร
คุณอากรไม่คุยกันเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณากรเพื่อนคุณากร
คุณอากรครับ
คุณากรเปิดไมค์หน่อย
เปิดไมค์ได้เปล่าเปิดไม่ได้พิมพ์มาครับพิมพ์ชื่อมา
วิชาเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่วันนี้ครูจะสอนท่องโลกนะ ไอ้นิวบ้านอยู่ไหนนิวบ้านอยู่ไหน
เออนิวบ้านอยู่ไหน
นิวบ้านอยู่ไหน
บอกมา
นิว
อยู่ใกล้ๆกับไอโอมอ่ะ
ใกล้ๆกับไอ้
นิวจะแชร์ทำไม จะพาท่องโลก
เฮ้ยนิวนิว
นิว
นิวไอ้เหี้ยนิว ไอ้เหี้ย
พาท่องโลก บ้านอยู่ไหนพี่มา เร็วจะพาไปเที่ยวบ้าน
มาต้อง เออจะพาไปเที่ยวบ้าน
บ้านไหน
พาไป
เที่ยว
ท่าไหน
พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์ชื่อพิมพ์
บ้านอะไร
เออพิมพ์ที่อยู่มา
หมู่บ้านพิมพ์ดีบ้านอยู่แถวไหน
พิมพ์ที่อยู่มาเดี๋ยวจานเราจะพาไปท่องโลก
จานพาไป
เอาไหม
ไอ้เหี้ยเอาของ มันก็เกินไป
มึงออกเลยไหม โอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้โห แล้วเป็นอะไรเนี่ย มันแก้ไม่ได้ด้วย
<laughs> จานทำอะไรเนี่ยจาน
ไม่ได้ทำอ่ะเอาใหม่เข้าใหม่
โอเคก็ใหม่ก็ใหม่จาน
ก็ใหม่
จานแชร์อะไรจาน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไหนจานไหน
มาลองไว้หนึ่ง
โรงเรียนเราอยู่ไหนอะ โรงเรียนเราอยู่ไหนอะ
รถมันชอบขับถอยหลังอ่ะ
รถ เขาไอ้นี่ไงเขาเล่นฮาไง เขาเล่นฮาให้พวกเรามาเห็นแล้วตลกไง
ตรงไป
ตรงไปไหนวะ
ตรงได้นี่หว่า จะถึงบ้านเอฟอะ
<coughs> ให้อีกแล้ว
แต่เข้าไม่ได้นะ
อันนี้ที่ไหน
มันแก่
นักเก็บ
ใกล้ๆวัดนิ่มอ่ะ
อืม
น่าจะเดินทางไปวัดนิ่มได้
ทำไมรถมันขับถอยหลังหลายรอบวะ
วะ เฮ้ยนี่บ้านเอฟไอ้นั่นซอยเออนี่แหละ
จ้า
ใช่ป่าวะ
กูไม่เคยมากูเลยไม่รู้เท่าไหร่
จำไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยขอเดินตรงไปก่อนอาจจะใช่
สรุปใช่หรือไม่ใช่วะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
บ้านไอเอฟเนี่ยบ้านไอเอฟ
เออหมู่บ้านเอฟอะ ไอ้
มันอยู่ลึกก็ดิ
อะไร
นั่นนะ
อืม
มันเอฟไม่รู้อยู่ไหนไม่เคยเข้าแต่ถ้ารู้ว่าเอฟซอยเนี่ย
ไหนวะ
เราให้ วันนี้เอฟวันนี้เอฟไม่ไปเรียนนี่หว่า
ใช่ทำไม
เฮ้ยทำอะไร
เฮ้ยไอ้นี่ไง ส่งลิงก์ให้เอฟแล้วบอกว่าเรียนรู้วิชาท่องโลก กับคุณครูเฟนเดอร์
มันวันนี้มันยังไม่ on เลยอ่ะ
แปลกเหรอ อะไรแดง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 เหี้ยอะไรเนี่ย
เออแปลกมากมันยังไม่เรียนเลย ประวัติปันนอก
มันทำไมมันต้องใช้นามสกุลนี้วะกูงงใช่ไหม มันใช้นามสกุลจริงๆไม่ได้อะ
ต้องถามมันนะ
ต้องถามมันอีกแล้วนะ เอ๋นี่คืออะไรเหี้ยอะไรเนี่ยสวัสดี
จะ on ด้วย9 ชั่วโมงแล้วไม่ on อ่ะ ไม่น่าอ่าน
ส่ง มีฟเราไปส่งมีฟเราไปแล้วบอกว่าเข้าเรียนหนังสือกับ
รอมันอ่านรอมัน
คุณครูเฟนเดอร์
on รอมัน on กันเถอะ
เอ้ยเอ้
ตอนไม่น่าอ่าน
ย เนี่ย ภูสิทธิ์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 วงศ์สมบัติ
on นี่ใช่เฟสใช่เฟสตีหรอ
เออใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
เฟนเดอร์ นี่ไงเนี่ยมีใช่ใช่ใช่แล้วของไอตีแน่ ฮัลโหล
เอาไปก่อน
<laughs> ปั่นทุกคนอะลงลงลง ลงลงหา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  หาใครสักคนอะ ไม่ค่อยมีใครออนเลยวะ ไหนวะ ไม่เห็นเลย
มัน
เอ้าเอ้าเอ้าแล้วมึงทักอ๋อ เอ้ยไม่อ่านเหรอ
ไม่มีใครอ่านเลย
โหดเหรอวะ จานแล้วจานไม่พาไปท่องโรงเรียนเราหน่อยอะ โรงเรียนผมอะ
โรงเรียนวัดนิ่มอ่ะวัดนวลอ่ะ
เออใช่ในวัดนวลเราอะ
ไป
ได้ข่าวว่าโรงเรียนวัดนวลเราเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดอะผมจำได้ ได้ข่าวนะได้ข่าวแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าอาจารย์
เหรอ
น่าจะไม่จริงอะ
ดูทรงไม่น่าจริง
<laughs>
เพราะยังไม่เปิดให้นักเรียนไปเรียนเลย
เออเขาเปิดแค่กลุ่ม A กับกลุ่ม B ไง
นักเรียนสมุทรสาครเนี่ย
เออ
นี่บออะไรวะ
วัดนิมนี่เดี๋ยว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  กูบอกวัดนวล
เข้าผิดที่เข้าผิดที่
<laughs> กูบอกวัดนวล
ลืมดู
<laughs> มึงเข้าวัดนิม
ก็ว่าทำไมวันนี้วันเดือนมันแปลกไป
ไอ้เหี้ย โรงเรียนเรามันดีปะ
ใครวะ
แหมอยากดูบอสองว่ะ
จัดไปเดี๋ยวการพาไปเอง
ไหนบอสองอยู่ไหนวะ บอสองอยู่ไหน
ก็อย่างนี้มัน บอกเลยวะเนี่ย
ไม่รู้
บสองดิมีโดมใหญ่อ่ะ
เออน่าจะใช่อะ
บสองไอ้นี่ไงนี่บหนึ่งใช่ใช่บ
ตรงนั้นเออ ไปบอหนึ่งก่อนหรือว่าไปบอสองก่อน
มันเข้าโรงเรียนไม่ได้
ไปบอสองก่อนดีกว่า
บสองเลยดิบหนึ่งไปแล้วนี่
เออ นี่โรงเรียนวัดนวลแอนนูรดิต
มันเก่าปะวะ ทำไมสีมันสวยจังวะ
นี่วัดนูเนี่ยเขาเซ็นเซอร์หน้ายามปะซูมหน่อย
เซียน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 
เซ็น เซ็นสัญญา
เอายามหาย
เอาหาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงซูมเข้าไปตรงนักเรียนดิ
นี่
เฮ้ย
ได้แค่นี้
ตกใจนึกว่าตอนที่เราไปซ่อมกับกู
ไม่ใช่หรอก
ตกใจ
เรามาเยอะกว่านี้
อ๋อ
มารวมตัวกันเลยอะ มาประท้วงอะ
เกือบทั้งห้องไอ้เหี้ย ผ่านอยู่กี่คนนะจำไม่ได้ ตอนนั้นอะผ่านอยู่กี่คน
สามคนที่โอมาผ่าน
เออ ไอ้เหี้ยโอมผ่านได้ไง
ที่โอมาผ่าน
โอมมึงผ่านได้ไงวะไอ้เหี้ยโคตรงง
ผ่านคะแนนสอบ มาผ่านคะแนนสอบ
อ๋อเราตก เราก็เลยต้องมาซ่อม
ตกเพราะเราสอบไม่ผ่าน
อืม
ตกไม่ได้
ไหนป้ายรถเมล์โรงเรียนเราวะ
กำลังเดิน นี่รถเดินหน้าแล้ว
<laughs> รถเดินแล้ว
ที่เดินถอยหลังอ่ะ
โคตรดีใจเลยนะมึงอะ
มีคนเดินหน้าด้วย
เดี๋ยวนะ ไหนวะ
เอ้าอ๋อเดินหน้า
เดี๋ยวนะ
แหม
เอ้ยใครวะ อย่าซูมหน้าเขาทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย พี่วินมอไซค์ พี่วิน
ไอ้มีเรามี โรงเรียนเรามี อย่างนี้ด้วยเหรอ รองเท้าอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ย
ทางทางเท้าโรงเรียนเรามันโคตรสุดยอดเลยว่ะ
กู เห็นไหมอ่ะ เอ้ากูวันกูนะทำไมครูอยู่ครูกลับรถวะ
เฮ้ยไอ้ยดูดูหน่อยดูหน่อย
ใช่ไหมเถอะ
ดูครูด้วยดูครู
ใช่ไหมเถอะ นี่เขาถนนแล้วขึ้นสูงแล้ว ไอ้นี่มันท่อง ดวงจันทร์ได้ไหมวะ
แล้วนึงมึงเอา Google Earth ไปท่องดวงจันทร์ มึงคิดอะไรอยู่วะ
มันเคยมีอะไรวะจำไม่ได้แล้วที่มันท่องทั่วโลกเลยท่องทั่วจักรวาลเลยอะ
เออ จำไม่ได้ว่ะเว็บอะไรวะ
Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old. Remember that I told you I found my way back home.